สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผมและวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครใหม่ล่าสุดนั่นก็คือน้อง ทู บี นะโดยวันนี้จะพูดในเรื่องของประเด็นสำคัญที่หลายคนถามเข้ามาในช่องนะนั่นก็คือจัดทีมให้น้อง ทู บี ยังไงนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็ตั้งแต่เข้าเกมมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ได้ทำการทดลองแล้วก็ test ทีมให้กับน้องนะผลปรากฏว่าทีมมีมหาศาลมากๆเลยนะครับง่ายๆก็คือเป็นตัวละครที่ไปกับทีมไหนได้เยอะมากๆเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมา guideline คร่าวๆให้ละกันนะครับสำหรับทีมที่ผมได้ทำการ test มานะถ้าสมมุติว่าอิงจาก ทู บี เป็นหลักนะครับย้ำอีกทีนะอิงจาก ทู บี เป็นหลักนะก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับ
戦闘の
สนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใครนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผมและเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารักและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่าหนึ่งปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center โอเคก่อนที่จะไปพูดถึงทีมตีบอสนะผมขอพูดถึงคอนเทนต์ที่มือใหม่น่าจะสนใจมากที่สุดนะครับว่าถ้าสมมุติเราเอาไปเล่นผ่านด่าน
奴らを切ればいいのかい？
เราจัดทีมยังไงดีนะครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นระดับอ่า end game แล้วนะส่วนตัวผมนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราเล่นผ่านด่านคอนเทนต์ผ่านด่านคือคอนเทนต์ที่เราไปสู้กับ Rapture ที่เราติดค่าพลังสีแดงนะครับผมเหมือนตามในภาพนี้นะซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยโดน stat ลดลงครับก็คือโดนบทลงโทษของเกมนะแล้วก็ monster จะตีแรงมากๆเลยนะนั่นหมายความว่าคอนเทนต์ที่เราจะเล่นเนี่ยก็คือ พี วี อี เนี่ยเราจำเป็นจะต้องรีบฆ่ามอนให้เร็วที่สุดนะครับผมซึ่งในคลิปเก่าเนี่ยที่ผมเคยทำการเจาะลึก skill ตัวละคร ทู บี แล้วเนี่ยผมบอกไปแล้วว่า ทู บี เป็นตัวละครที่จะเก่งหลังจากหนึ่งนาทีครึ่งโดยประมาณก็คือหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ยมันคือคอนเทนต์ พี วี อี ครับผม
汚したらダメですよ。
ซึ่งถ้าเพื่อนๆเข้าไปเล่นในโหมดผ่านด่านเนี่ยเห็นไหมครับว่าเราจะมีระยะเวลาในการเล่นแค่หนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นจะไม่เหมือนกับคอนเทนต์ตีบอสพอ ทู บี ที่มีปัญหาในเรื่องของการกด skill หนึ่งครบ สาม ครั้งแล้วจะได้ max stack ที่เลเวลสิบ ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย มันช้ากว่าตัวละคร meta อย่างเช่นสกาเลตกับโมเดเนียนะครับผม ซึ่ง สอง ตัวเนี้ยเร็วมาก ๆ เลยอย่างสกาเลตจะใช้เวลาในการปั้น buff ตัวเองก็คือ skill ที่หนึ่งอ่าเลือดแลกเลือดนะ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก แปด วินาที stack ก็จะเต็มละถ้าคุณมี Overload รวมถึงโมเดเนียที่เป็น เอ็ม จี จี้คอ Rapture ที่เป็นอ่าบอสในด่านได้ค่อนข้างเก่ง แล้วก็มี Burst ulti ที่เคลียร์มอนกิกี้ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าคุณมี สอง ตัวนี้อยู่แล้วนะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่น End Game ทุกคนเลยนะอ่าผมแนะนำว่าเอา ทู บี ไปเก็บครับผม ทู บี ไม่ได้เหมาะกับคอนเทนต์ พี วี อี เพราะว่าช้าครับผม อีกทั้ง skill burst เนี่ยมาเป็น skill แบบ damage กระจายนะ ซึ่งใช้ได้ดีกับบอสนะครับผม เพราะว่ามันจะไม่โดนหาร damage แต่ถ้า Rapture มีเยอะเกินไปเนี่ย damage มันก็จะเบานะ คล้ายๆกับตัวละครมหาเทพตีบอสอย่างโดโรธีนะครับผม เข้าใจตรงกันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นคอนเทนต์ พี วี อี นะครับ ถ้าคุณมี สอง ตัวนี้คุณไม่ต้องใช้ ทู บี ครับ แต่ถ้าคุณไม่มี สอง ตัวนี้ สมมุติว่าคุณมีโมเดเนียคุณใช้ ทู บี แทนกันได้ครับผม โอเคทีนี้หลายคนก็ถามเข้ามานะครับสำหรับประเด็นเรื่องการอัพ skill นะว่าอัพ skill อะไรก่อนดีนะครับผมซึ่งผมจะทำการสรุปมาเป็นรูปให้กับเพื่อนๆนะได้เข้าใจง่ายเลยนะสำหรับผู้เล่นต้นเกมนะครับผมสมมุติว่ามีน้องได้น้องเข้ามาแล้วก็เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่ามีใบ skill ไม่ค่อยเยอะนะ ผมแนะนำว่าอัพ skill สองนำนะครับผมก็คืออัพเป็น สี่เจ็ดสี่นะครับผมหรือ ห้าเจ็ดห้า ก็ได้นะครับผม สี่เจ็ดสี่ ที่ผมแนะนำเนี่ยคือมันไม่ใช้ใบม่วงนะเผื่อว่าผู้เล่นใหม่เขาไม่มีใบม่วงนะครับสำหรับขั้นสองนะแล้วก็ค่อยๆอัพไปเรื่อยๆ ก็คือใช้ สองนำนะครับก็คือเป็น เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็ตามด้วย สิบ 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 นะอ่าถ้าเพื่อนๆถามว่า skill หนึ่งกับ skill burst ลงทุนอะไรก่อนดี ส่วนตัวผมผมจะให้ burst นำ skill หนึ่งนะครับเพราะว่าคือ damage ที่เอาไว้ตีบอสโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่อย่าลืมว่า skill หนึ่งกับใบ burst มันใช้ใบต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันอัพพร้อมกันได้นะ เออ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันใกล้เคียงกันพอสมควร ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ Overload นะ จริง ๆ อันเนี้ยผมอยากจะพูดว่ามันไม่ได้เป๊ะมากขนาดนั้น แต่ว่าผมสรุปให้คร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะว่า ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะอัพหัวเสื้อและก็แขนกับขาเนี่ยแล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะอัพอะไรก่อนนะ อันนี้คือลำดับการทำ Overload นะ ส่วน Off Sub Stat เนี่ยผมแนะนำเป็น crit rate เท่ากับชนะทางธาตุสองค่านี้คือดีมากๆสำหรับ ทู บี นะครับในผู้เล่น End Game อันนี้พูดถึง End Game เลยนะ ไม่ได้พูดถึงต้นเกมทำไม crit rate สำคัญ เพราะว่าตัวละคร ทู บี เนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill burst ที่โคตรจะแรงก็คือทำ damage เอาแค่เลเวลหกนะทำ damage อยู่ที่ สองพันเปอร์เซ็นต์ยังไม่นับการ proc skill เพิ่มขึ้นสำหรับตัวที่มี เอช พี สูงสุดนะครับผม ซึ่งจะโดนแรงขึ้นอยู่ หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ หมายความว่า skill เลเวลหกเนี่ยทำ damage ไปแล้ว สองพั พันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะฉะนั้นตัวละครที่มีเปอร์เซ็นต์ฮิตเดียวแรงๆ อย่างเช่น ทู บี หรือ Snow White ซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ย อย่างเช่นคุณเล่น Snow White ถ้าเป็นผู้เล่น End Game จะเข้าใจว่าเราอยากให้ Snow White เนี่ยคีนะครับผมพอมันคีเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะได้ตัวคูณอ่า damage critical ซึ่งถามว่ามันดีไหมในเกมนี้มันไม่ค่อยดีหรอกครับ แต่มันดีสำหรับตัวละครบางตัว ก็คือตัวละครที่มีฮิตที่ค่อนข้างใหญ่แรงนะครับผม ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของ Snow White เนี่ยจะอยู่ที่ เลเวลสิบ จะอยู่ที่ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ถือว่าโคตรจะแรงนะครับผม นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม ทู บี ถึงต้องการอัตรา cri นะครับผม ส่วน damage ชนะทางธาตุก็คือเหมาะแก่การตี content บอสธาตุลมโดยเฉพาะนะครับ ซึ่ง late game แล้วเนี่ย เวลาสมมุติว่าเราตีบอสเนี่ย ถ้าตัวไหนชนะทางธาตุได้เนี่ย damage มันจะฉีกมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้น ทู บี ก็จะเป็นตัวละครที่จัดจ้านมากๆในการตีบอสธาตุลมนะครับผม เพราะฉะนั้น cri rate กับชนะทางธาตุจะมีมูลค่าเท่ากันในมุมมองของผมนะ ต่อมาก็จะเป็น Attack Percent นะครับผม และก็ตามด้วย Critical Damage นะ Attack ดีกว่า Critical Damage นะ เพราะ Attack คือบวกให้ตรงๆเลย ในขณะที่ Critical Damage ต้องติดคีถึงจะบวกได้นะ เพราะฉะนั้นผมให้ความสำคัญกับ Attack มากกว่านะครับ ส่วนหลายคนถามว่าทำไมกระสุนถึงไม่ค่อยมีความสำคัญ และทำไมกระสุนถึงมีค่าเท่ากับแม่นยำสำหรับ ทู บี ตัวเดียวนะ ทู บี เนี่ยเป็นตัวละครที่แม็กกระสุนเยอะอยู่แล้วครับ และ reload ไว ถูกต้องไหมครับ ในขณะที่ base ปืนของน้องเนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะไม่เหมือนกับตัวละครที่หิวแม็กกระสุนอย่างเช่นสกาเลตครับผม เพราะว่าสกาเลตเนี่ยเขามีกระสุนอยู่ที่แค่ ยี่สิบ นัดเท่านั้น ยิงแป๊บเดียวเขาหมดแล้วครับผม นั่นคือการ nerf สกาเลตทางอ้อม ง่ายๆคือสกาเลตเขาทำการ balance มาแล้วนะครับ แต่พอกระสุนน้อยเนี่ย damage เปอร์เซ็นต์ของ base กระสุนเนี่ยแรงมากก็คือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห่างกับ ทู บี ถึง ห้า เท่า เกือบจะ ห้า เท่าเลยนะแต่ reload โคตรจะนาน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสกาเลตถึงจะต้องการคิ้วยืนหยัดก็คือคิ้ว reload นะ เพราะว่ามันช่วยเรื่อง reload ไวอยู่ที่เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เลเวลเจ็ดนะครับผม มันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณถามเรื่องคิ้วของ ทู บี ผมแนะนำเป็น สิบ แถม สาม นะครับผม ถ้าอัพมาเลเวลเจ็ดจะได้ยิง สิบ นัด แถม สาม นัดนะครับผม นั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องใส่คิ้ว reload นะครับผม ถ้าสมมุติเลเวลของคิ้วเท่ากัน stat ที่ได้ตรงเนี้ยมันก็จะเท่ากันนะ รวมไปถึงชนะทางธาตุ แปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งในภาพผมลืมใส่ให้นะ ก็เลยพูด พูดเรื่องคิ้วให้เลยนะครับผม ต่อมาก็เป็นเรื่องของการจัดทีมนะ โดยที่ผมจะพูดถึงทีมบนสุดก่อนนะครับผม นั่นก็คือ Volume Mass นะครับผม เป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะ เกิดมาเพื่อคู่กันโดยเฉพาะนะ สองตัวเนี้ยเวลาเล่น ผมแนะนำว่าอยากให้เล่นคู่กันเสมอนะ เพราะว่าตัวนี้ boost cri ตัวนี้ต้องการ cri นะครับผม และตัวละครที่มันไปได้กับ สอง ตัวนี้ดีเนี่ย มันคือทีมธาตุไฟฟ้า นั่นก็คือสกาเลตแอนิส และก็กิโยติน ซึ่งแอนิสเนี่ยจะเป็นตัวละคร buff ธาตุไฟฟ้าถูกต้องไหมครับ เพียงแต่ว่าพอ ทู บี มันเข้ามาเนี่ย ทู บี เป็นตัวละครที่เป็นธาตุไฟ แต่อยากเติมคำว่าฟ้า ลงไปในชื่อตัวเองนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม dev ออกแบบมาเป็นธาตุไฟนะ แต่โอเค ทู บี เนี่ยเป็นตัวละครที่คุณสามารถที่จะมาเล่นคู่กับแมสได้ เพราะว่าแมสเพิ่ม Max เอช พี ให้กับเพื่อนโดยที่โยน Max เอช พี ตัวเองให้กับเพื่อนนะ ไม่ได้เพิ่มเพื่อนไม่ได้เพิ่มจาก base ตัวเองนะ แต่เพิ่มจาก base แมสนะครับผม อีกทั้ง Volume เนี่ยเวลากด burst เนี่ยจะได้อัตราคีอยู่ที่ให้กับเพื่อนๆอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ทุกคนเลยนะ แต่ buff สั้นมากก็คือ ห้า วินาที ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ต่อให้ buff สั้นแค่ไหนแต่ถ้าคุณอัพ burst ทู บี มาเยอะเนี่ย ทู บี เขาเป็น nuke ครับผม คือเขากดปุ๊บ damage proc ขึ้นทันที ซึ่งเวลาเรากด burst หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มันเร็วกว่า ห้า วินาที หมายความว่าอันเนี้ยใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสำหรับ skill burst นั่นเป็นเหตุผลที่ผมพูดย้ำนักย้ำหนาว่าทำไมต้องการอัตราคีเพราะว่าถ้าติดคีและ damage มันพุ่งกระฉูดสำหรับติดคีกับไม่ติดคี damage ห่างกันเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไม Volume Mass ถึงเหมาะกับ ทู บี นะ เพียงแต่ว่าเวลาคุณไปเล่นทีมไฟฟ้าเนี่ย คุณจะต้องเลือก หนึ่ง ตัวละ เพราะว่าส่วนตัวผมนะผมคิดว่าผมอาจจะเอาแอนนิสออก เพราะว่าแอนนิสเนี่ยไปเล่นคู่กับไพเวตี้ได้ แล้วก็เอาสกากิโยตินมาห้อย เพราะสกาเลือดน้อยดีกิโยตินเลือดน้อยดี เพราะว่าจะมี skill เสริมจาก skill ของตัวเองนะ เล่นคู่แมสก็ค่อนข้างที่จะดีนะต่อมาจะเป็นทีมอ่าเป็นทีมมาตรฐานที่ใครๆก็ใช้นะ ซึ่งอ่าผมแนะนำ burst หนึ่ง สองตัวก็คืออ่าโดโรธีกับยาย แต่ส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำยายมากกว่าโดโรธีนะ โดโรธีควรจะไปเล่นคู่กับไพเวตี้ซึ่งสังเกตดูทีมที่ผมแนะนำเนี่ยไม่ได้ใส่ไพเวตี้มาถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นผมถึงแนะนำว่าถ้าทีมเนี้ยจะเป็นยายถึงจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าใช้โดโรธีก็ได้ แต่ส่วนตัวผมแนะนำยายมากกว่า ต่อมาก็จะเป็นอ่าทีมบรรทัดบน ซึ่งก็จะเป็นกระต่ายขาวกับกระต่ายดำก็คือบลองคู่นัวพอบองคู่นัวเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะต้องใส่ ดี พี เอส เข้าไปอีก สอง ตัวหนึ่งในนั้นก็คือ ทู บี ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเราจะทีมให้ ทู บี ทีนี้เนี่ยมันมีตัวละครทางเลือกเยอะมากๆเลยครับ นั่นก็คือ Alice Modernia แล้วก็ เอ ทู ซึ่งยังไม่เข้ามาในเกมตอนนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเล่นกระต่ายเนี่ยมันเล่นได้เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทีมที่เอามายิงตู้ๆอย่างเช่น ทู บี คู่โมเดเนียคู่นัว ซึ่งนัวกด burst ทู บี กด burst แล้วโมเดเนียยิงซึมๆก็ได้นะครับผม ถ้าส่วนตัวผมจะแนะนำทีมนี้มากกว่า แล้วก็อลิสเนี่ยไปเล่นคู่กับ ไพเวตี้ แอนิส โดโรธีนะครับผมก็จะค่อนข้าง support กันได้ดี ส่วนถ้าใครไม่ใช้ขาวดำคุณก็ใช้เป็นโนเวล ซึ่งเวลา ทู บี ปาดเนี่ยมันก็จะ proc debuff จาก damage ของโนเวลได้นะครับผม และ ดี พี เอส คุณก็โยนลงไป สอง ตัวนะครับ จริงๆอาจจะไม่ตามนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ผมคิดให้ว่าเป็นทีมไฟล้วนนะนะสำหรับ ดี พี เอส อันนี้ก็จะเป็นทีมมาตรฐานนะครับ ต่อมามาพูดถึงตัวละครที่อยู่ๆก็หุ้นขึ้นแบบงงๆ ทั้งๆที่แต่ก่อนเนี่ยผมกดเกรด tier น้องเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่เล่นเพื่อนๆ แต่ในปัจจุบันพอ ทู บี เข้ามาแล้วเนี่ยอาวุธหลับเราก็กลายเป็นอาวุธลับขึ้นมาทันทีนะ ซึ่งผมได้เคยทำการ test ในเรื่องของฟีมามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม burst หนึ่งทางเลือกเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ สอง ตัวนะสำหรับทีมอ่า Short Full Burst นะ ซึ่งทีมนี้คือทีม Short Full Burst นะ ซึ่งน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะ ผมมีฟีมากับมีแมรี่ ถ้า คุณเล่นฟีมาเนี่ยหมายความว่าทีมคุณจะไม่มี heal พอไม่มี heal เสร็จปุ๊บเนี่ยหมายความว่าบอสมันจะยืนตู้ๆให้คุณยิง ซึ่งฟีมาจะดีมากๆ เพราะว่าฟีมาเนี่ยเขาจะมีเพิ่ม Max เอช พี สูงสุดเวลากด burst นะ ซึ่ง burst เขาแค่ ยี่สิบวิด้วย ถ้าคุณอัพเป็น skill level สี่ คุณจะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนะ แล้วก็แน่นอนครับได้ลด defense ด้วยนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยยิงเข้าเป้าแค่ สี่ ครั้งลด defense ด้วยนะครับ เป็นตัวลด def ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เท่ากับแมสแต่ก็ลด defense ได้ค่อนข้างเยอะ อีกทั้งเป็น sniper rifle สามารถที่จะโกงเกจได้นะครับผม sniper มาสามารถ quick scope ได้นะเพื่อนๆจำกันได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นฟีมาก็จะสามารถโกงเกจให้กับทีมได้สำหรับทีมที่ขาดการ gen เกจนะครับผม นั่นก็เป็นข้อดีถูกต้องไหม แล้วก็พอเรา quick scope ให้น้องเนี่ย buff ที่ สอง มันจะหลุดครับผม พอ buff หลุดปุ๊บมันการเพิ่ม max เอช พี มันก็คือการ heal เพราะฉะนั้นก็จะได้ heal นิดๆหน่อยๆ จาก skill ที่ สอง ด้วยนะ ซึ่งผมได้ทำการ test damage ของฟีมามาแล้วนะครับผม โดยที่ผมทำการใส่ burst สองเป็นตัวลด cooldown สองตัวเลยนะ แล้วก็อยากจะเล่นตัว Short Full Burst นะ ก็ผลปรากฏว่า damage ทู บี เนี่ย drop ลงไปประมาณ สิบสาม ล้านโดยประมาณนะ ก็เทียบกับ ทู บี ที่ไปเล่นคู่ volume กับ Mass เนี่ยต่างกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอาอาจจะดูตัวเลขค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันมีข้อดีตรงที่ว่าทีม volume กับทีม Mass เนี่ยเขาเหมาะแก่การเล่นทีมธาตุไฟฟ้าถูกต้องไหม ก็คืออ่าเป็นแอนิสกิโอตินแล้วก็สกาเลตใช่ไหมนั่นหมายความว่า ทู บี เนี่ยก็จะมีทีมแยกอีกทีมหนึ่งเลยเป็น ทู บี แบกนะ แต่ว่าอาจจะเป็นทีมเล็ก ก็คือ ทู บี เป็นบ้านเล็กอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ไปแบก damage ก็เป็นไปได้นะครับผม ก็ง่ายๆคือมันคือข้อดีของน้องส่วนหนึ่งก็คือในการจัดทีมที่จัดได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ และที่สำคัญนะครับผมในคลิปวิดีโอตอนนี้เนี่ยนะ เพื่อนๆอย่าลืมนะว่า ฟีมาของผมไม่ได้อัพ skill อะไรเลยนะครับ โดยเฉพาะ skill ที่เพิ่ม Max เอช พี เนี่ยไม่ได้อัพนะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าสมมติเราลงทุนฟีมานั่นแหละครับประเด็นสำคัญคือลงทุนฟีมาเพื่อนๆจะยอมลงทุนฟีมาเพื่อทำทีมให้กับ ทู บี หรือเปล่านะครับผม และตัวละครฟีมาเนี่ยตอนเนี้ยก็มาแล้วถูกต้องไหมก็คือสามารถเล่นได้แล้ว หมายความว่าถ้าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมีตัวละครที่มี scaling อ่าตีแรงตามเลือดได้อีกเนี่ยฟีมาก็อาจจะเฉิดฉายเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ เพราะตอนนี้เขา support ให้กับ ทู บี ได้แค่ตัวละครเดียวนะครับผม ในฐานะ Burst หนึ่งเพิ่ม Max เอช พี แล้วก็ลด Def นะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังใช้ Short Full Burst เป็นเวสตี้ซึ่งเป็นธาตุน้ำเนี่ย แล้วอยากจะได้ heal ขึ้นมาเนี่ย อีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจเนี่ย ก็คือแมรี่เทพธิดาชายหาด เพราะว่าแมรี่เนี่ยกด burst แล้วเพิ่ม Max เอช พี ได้และ heal ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแมรี่ก็สามารถยืนทีมนี้ได้ โดยที่คุณมีเวสตี้อยู่ในทีมก็ได้ benefit ในเรื่องของการกด burst และ boost ธาตุน้ำได้นะครับผม แต่ถ้าคุณเล่นฟีมาเนี่ยคุณสามารถที่จะเปลี่ยนเวสตี้เป็นอิซาเบลได้นะครับผม และก็ถ้าใครมีคำถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องใช้ burst สองลด cooldown สองตัวคำตอบคือไม่จำเป็นนะครับ มันจะติด cooldown ช่วง phase แรกๆเฉยๆนะ แต่พอ เข้าสู่ burst สาม สี่เนี่ยมันก็จะเริ่มไม่ติด cooldown แล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวละคร burst สองเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ดอลลาร์คู่เฮมก็ได้นะ ในรูปผมถึงเขียนไว้ว่าเลือก หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเอาดอลลาร์ออกได้ และเปลี่ยน burst สองเป็นตัวเพิ่ม Max เอช พี ตัวอื่นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครทางเลือกที่ผมเขียนมาให้เพื่อนๆนะก็คือควินซี่นะแต่ว่าควินซี่เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ
逃げちゃうかもしれない。いいの？
ก็จะเอา damage ไปยัดหน้าบอสก็ได้นะครับผมมันมันมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะ นี่คือข้อดีคือทีมเยอะมากๆเลยนะสำหรับตัวละคร ทู บี นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย burst หนึ่งทางเลือกอีก สอง ตัวเนี่ยก็จะมีแจ็คเคิลนะครับผม ซึ่งแจ็คเคิลเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการ proc damage additional นะ ก็คือทำให้ damage additional ของ burst ทู บี เนี่ยแรงขึ้น หรือว่าเป็นอ่าน้อยซึ่งกด burst แล้วเด้ง max เลือดให้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าน้อย cooldown สี่สิบ วิจะทำให้ ดี พี เอส ของทีม drop นะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค สุดท้ายนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าบอส solo raid season เนี่ยน่าจะเป็นบอสธาตุลมนะครับผม พอเป็นบอสธาตุลมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็น่าจะต้องมีทีมไฟอย่างละหนึ่งตัวในทีมนะครับผม เพราะฉะนั้นทีมเนี่ยมันก็อาจจะแปลกมากกว่าที่ผมคิดไว้นะครับผม แต่แน่นอนเลยข้อดีของ ทู บี ในปัจจุบันตอนนี้คือทีมในการจัดทีมตีบอสเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็ PoE ก็สามารถเล่นได้แต่อาจจะไม่ดีเท่าตัว meta อย่าง Scarlet หรือว่าโมเดเนียนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กด ทู บี แล้วก็กำลังคิดทีมที่จะเล่นให้น้องอยู่นะ เป็นตัวที่ดึงตัวอื่นขึ้นมาด้วยนะ ซึ่งผมชอบนะครับ ในเรื่อง mechanic แปลง Max เอช พี เป็น Attack นะครับผม ก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ